ต่อไปนะคะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 3 จะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะคะ วาดภาพตามจำนวนที่กำหนดนะคะนักเรียน โดยเขากำหนดให้ก็คือ ในห้องของผมมีหนังสือ 5 เล่มวางอยู่บนโต๊ะ นักเรียนก็วาดหนังสือนะคะ 5 เล่มอยู่บนโต๊ะ ดินสอสี 7 แท่ง วางบนเก้าอี้ เสื้อ4 ตัว แขวนอยู่ในตู้ ไม้บรรทัด 9 อัน อยู่ในกล่องที่พื้น และขนม 8 ชิ้น อยู่ในถาดนะคะ นักเรียนก็วาดมาตามนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 4 ให้นักเรียนเติมจำนวนขนมในขวดโหลลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนดูว่าในขวดโหลเนี่ยมีขนมอยู่กี่ชิ้นนะคะ เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ขวดโหลใบที่ 1มีขนมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ กับรูปวงกลม คุณครูให้ขนมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวน 10 หน่วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขนมรูปวงกลม 1 รูป แทนขนม 1 ชิ้น หรือ 1 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นในขวดโหลขวดที่ 1ก็จะมีรูปที่แสดงจำนวน 10 หน่วย 1 รูป และรูปที่แสดงจำนวน 1 หน่วย 3 รูป เพราะฉะนั้นเราจะแสดงจำนวนได้ว่า 13 ทำถูกไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ขวดโหลขวดที่2มีรูปที่แสดงจำนวน10หน่วยเนี่ย3รูป และรูปที่แสดงจำนวน1หน่วยอยู่6รูป เขียนจำนวนได้ว่ายังไงคะ36ใช่ไหมคะ ต่อไป ขวดโหลขวดที่3นะคะ มีรูปแสดงจำนวน10หน่วยอยู่2รูป และรูปจำนวนที่แสดงจำนวน1หน่วยอยู่2รูปนะคะ เราก็จะเขียนจำนวนได้ว่า